นิทานเรื่อง มิตรภาพและความกล้าหาญในจักรวาล ในอนาคตที่ไกลโพ้น จักรวาลเต็มไปด้วยความลึกลับและความมหัศจรรย์ การสำรวจอวกาศเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้ค้นพบดาวเคราะห์ใหม่ๆ และอารยธรรมที่ซับซ้อนในทุกมุมของกาแล็กซี เมืองอวกาศที่ชื่อว่าเซลอสไนน์เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และการสำรวจอวกาศ ลอเรนเป็นนักสำรวจอวกาศวัย สิบแปด ปีที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวัง เธอมีความหลงใหลในจักรวาลและการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ลอเรนเป็นลูกสาวของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่เคยศึกษาความลับของดาวเคราะห์ต่างๆ และตอนนี้เธอกำลังเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ ลอเรนได้รับมอบหมายให้สำรวจดาวเคราะห์ที่เพิ่งค้นพบ ชื่อว่า เอสเทรีย ดาวเคราะห์นี้อยู่ห่างจากระบบสุริยะของเราไปหลายแสงปี และมีลักษณะคล้ายกับโลก แต่ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตที่อาจจะอาศัยอยู่ที่นั่น เพื่อการสำรวจที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ลอเรนได้รับการสนับสนุนจากหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า แซลลี่ แซลลี่เป็นหุ่นยนต์ที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่เพียงแค่มีความสามารถในการต่อสู้และการซ่อมแซมเท่านั้น แต่ยังมีระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ ลอเรน ระบบการบินของเราพร้อมแล้ว เราสามารถออกเดินทางได้ แซลลี่พูดด้วยเสียงที่มีน้ำเสียงอุ่นใจ ขอบคุณแซลลี่ ฉันพร้อมแล้ว เรามุ่งหน้าไปที่แอสเทียกันเถอะ ขอบคุณแซลลี่ ฉันพร้อมแล้ว เรามุ่งหน้าไปที่แอสเทรียกันเถอะ ลอเรนตอบอย่างกระตือรือร้น ยานอวกาศของลอเรนและแซลลี่มุ่งหน้าไปยังดาวเคราะห์แอสเทรีย การเดินทางผ่านอวกาศเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งพวกเขาเข้าใกล้ดาวเคราะห์เป้าหมาย มีสัญญาณผิดปกติจากดาวเคราะห์แอสเทรีย แซลลี่รายงาน เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการลงจอด ลอเรนเตรียมการลงจอดและยานอวกาศลงจอดบนพื้นผิวของดาวเคราะห์แอสเทรีย ดาวเคราะห์นี้เต็มไปด้วยป่าเขียวชอุ่มและภูเขาสูง แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของลอเรนและแซลลี่ นั่นก็คือเสียงประหลาดที่ดังมาจากหุบเขาใกล้เคียง เสียงนั้นมันคืออะไร ลอเรนถามด้วยความสงสัย ไม่แน่ใจ แต่เราควรสำรวจพื้นที่เพื่อค้นหาคำตอบ แซลลี่แนะนำ ลอเรนและแซลลี่เดินทางไปยังหุบเขาและพบว่ามีการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคย มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายมังกร แต่มีผิวหนังที่เป็นโลหะและปีกที่แข็งแกร่ง นั่นมันอะไร ลอเรนพูดด้วยความตกใจ ดูเหมือนว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าฟิเรลล่า ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการสร้างสนามพลังงานป้องกันตัวเอง แซลลี่อธิบาย ฟิเรลล่าพุ่งตัวออกจากป่าด้วยความเร็วสูงและโจมตีด้วยลำแสงพลังงานที่ทรงพลัง ลอเรนและแซลลี่ต้องใช้ความรวดเร็วในการหลบหลีกในการโจมตีและตอบโต้กลับไป แซลลี่ เราต้องหาทางจัดการกับมัน ลอเรนตะโกน ฉันจะใช้ระบบลวงตาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของมัน ขณะที่เธอใช้ลำแสงเลเซอร์โจมตี แซลลี่เสนอ ลอเรนทำตามคำแนะนำของแซลลี่ โดยใช้ลำแสงเลเซอร์ยิงไปที่ฟิเรลล่า ในขณะที่เซลลี่ใช้ระบบลวงตาเพื่อสร้างภาพลวงตาของลำแสงที่บินไปรอบๆ ทำให้ฟิเรลล่าสับสน หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือด ฟิเรลล่าก็ถูกทำลายไป ลอเรนและเซลลี่สำรวจพื้นที่ต่อไป และพบว่ามีสถานที่ลับที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ผิวของดาวเคราะห์ สถานที่นี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่น่าทึ่ง นี่คืออะไร ลอเรนถาม ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการของอารยธรรมโบราณ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ แซลลี่อธิบาย ในห้องปฏิบัติการนั้น ลอเรนได้พบว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการทดลองที่สร้างฟิเรลล่าและสัตว์ประหลาดอื่นๆ เพื่อปกป้องอารยธรรมโบราณจากการโจมตี การทดลองเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างสิ่งมีชีวิต แต่ยังสร้างอุปกรณ์ที่สามารถควบคุมพลังงานของดาวเคราะห์ได้ เราต้องทำลายข้อมูลเหล่านี้ก่อนที่จะมีคนใช้มันในทางที่ผิด ลอเรนพูด แซลลี่ช่วยลอเรนในการทำลายข้อมูลและอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนที่จะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี พวกเขาทำลายห้องปฏิบัติการและทำให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิม ขณะที่พวกเขากำลังจะกลับไปยังยานอวกาศ พวกเขาพบว่าอีกหนึ่งกลุ่มของฟิเรลล่ากำลังมุ่งหน้าเข้ามาในพื้นที่ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ลอเรนตะโกน ลอเรนและเซลลี่รีบกลับไปยังยานอวกาศและเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดินทาง ฟีเดลราพยายามโจมตีพวกเขาในขณะที่พวกเขาขึ้นยาน แต่พวกเขาก็สามารถหลบหลีกการโจมตีและยานอวกาศก็ออกจากดวงดาวเคราะห์แอสเทรียได้อย่างปลอดภัย เมื่อพวกเขากลับมาที่เซรอสไนน์ ลอเรนและแซลลี่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทีมงานที่เมืองอวกาศ พวกเขาได้รับการขอบคุณและยกย่องสำหรับความกล้าหาญและการเสียสละของพวกเขาในการปกป้องจักรวาล เราได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญและมิตรภาพสามารถช่วยเราผ่านพ้นอุปสรรคใดๆได้ ลอเรนพูดด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากการกลับมาที่เซลอสไนน์ ลอเรนและแซลลี่ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุมระดับสูงเกี่ยวกับการสำรวจอวกาศในอนาคต พวกเขาได้รับการคาดหวังให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมวิจัยที่สำคัญที่มีเป้าหมายในการสำรวจระบบดาวดวงใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มดาวลูน่า ในการประชุม ลอเรนได้รับข้อมูลเกี่ยวกับระบบดาวลูน่า ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่มีดาวเคราะห์หลายดวง มีลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่มีความแตกต่างทางด้านภูมิศาสตร์และสิ่งมีชีวิต ทีมวิจัยเชื่อว่ามีพลังงานและทรัพยากรที่มีค่าซ่อนอยู่ในกลุ่มดาวนี้ ซึ่งอาจนำมาซึ่งการค้นพบที่สำคัญสำหรับอนาคตของมนุษยชาติ เราต้องการให้คุณและแซลลี่เป็นผู้นำทีมสำรวจไปยังระบบดาวลูน่า ศาสตราจารย์เทเลอร์ หนึ่งในผู้นำทีมวิจัยกล่าว เป้าหมายของคุณคือการสำรวจดาวเคราะห์ใหม่ในกลุ่มดาวลูน่า และเก็บข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับพลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่ที่นั่น ลอเรนและซาลลี่ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุมระดับสูงเกี่ยวกับการสำรวจอวกาศในอนาคต พวกเขาได้รับการคาดหวังให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมวิจัยที่สำคัญ ซึ่งมีเป้าหมายในการสำรวจระบบดาวใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มดาวลูน่า ในการประชุมลอเรนได้รับข้อมูลเกี่ยวกับระบบดาวลูน่า ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่มีดาวเคราะห์หลายดวง มีลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่มีความแตกต่างทางด้านภูมิศาสตร์และสิ่งมีชีวิต ทีมวิจัยเชื่อว่ามีพลังงานและทรัพยากรที่มีค่าซ่อนอยู่ในกลุ่มดาวนี้ ซึ่งอาจนำมาซึ่งการค้นพบที่สำคัญสำหรับอนาคตของมนุษยชาติได้ เราต้องการให้คุณและแซลลี่เป็นผู้นำทีมสำรวจไปยังระบบดาวลูน่า ศาสตราจารย์เทเลอร์ หนึ่งในผู้นำทีมวิจัยกล่าว เป้าหมายของคุณคือการสำรวจดาวเคราะห์ใหม่ในกลุ่มดาวลูน่าและเก็บข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับพลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่ที่นั่นให้ได้ ลอเรนและแซลลี่เตรียมตัวสำหรับการสำรวจครั้งใหม่ โดยยานอวกาศของพวกเขาได้รับการอัปเกรดให้มีการป้องกันและอาวุธเพื่อรับมือภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้น แซลลี่ นี่เป็นการสำรวจที่ใหญ่ที่สุดของเรา เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ลอเรนพูดอย่างจริงใจ แน่นอน ลอเรน ฉันได้ทำการปรับปรุงระบบเพื่อให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แซลลี่ตอบด้วยความมั่นใจ ยานอวกาศของลอเรนและแซลลี่ออกเดินทางสู่ระบบดาวลูน่า การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง พวกเขาพบว่ามีกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกติในบางดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอาจมีการดำเนินการสำรวจในอดีต เมื่อพวกเขามาถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าเนบูล่าเซเว่น พวกเขาพบว่าดาวเคราะห์นี้มีลักษณะเหมือนป่าทึบที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ประหลาดและสัตว์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บรรยากาศของดาวเคราะห์นี้เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ที่มีสีสันสดใส ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่สวยงาม แต่เราต้องระมัดระวัง พืชและสัตว์เหล่านี้อาจมีความเป็นอันตรายได้ ลอเรนกล่าว ตรวจสอบสิ่งแวดล้อมของเราก่อนที่เราจะเริ่มสำรวจ แซลลี่แนะนำ ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจป่า พวกเขาพบว่ามีพืชที่สามารถเคลื่อนไหวได้ พืชเหล่านี้มีลักษณะคล้ายหนามที่คอยโจมตีสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาใกล้ ดูเหมือนว่าเรามีปัญหาแล้ว ลอเรนพูดด้วยความวิตก ฉันจะใช้ระบบป้องกันเพื่อสร้างเกราะป้องกันตัวเรา ขณะเดียวกันเราต้องหาวิธีที่จะหลบหลีกพืชเหล่านี้ แซลลี่ตอบ ลอเรนและแซลลี่ใช้ความสามารถของพวกเขาในการหลบหลีกพืชที่เคลื่อนไหวและหาทางไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า พวกเขาพบว่ามีทางเข้าไปในถ้ำใต้ดินที่เต็มไปด้วยคริสตัลที่ส่องแสง สิ่งนี้ดูน่าสนใจมาก คริสตัลเหล่านี้อาจมีข้อมูลที่สำคัญ ลอเรนพูดด้วยความตื่นเต้น ในถ้ำพวกเขาพบว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณที่เคยอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์นี้ อารยธรรมนี้เคยสร้างระบบพลังงานที่สามารถควบคุมพลังงานของดาวเคราะห์ได้ และข้อมูลเหล่านี้อาจมีค่ามากในการสำรวจระบบดาวลูน่า เราต้องถอดรหัสข้อมูลเหล่านี้เพื่อเข้าใจว่ามันมีความสำคัญอย่างไร แซลลี่พูด ลอเรนและแซลลี่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการถอดรหัสข้อมูล และค้นพบว่าอารยธรรมโบราณนี้ได้สร้างเครื่องจักรที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ได้อย่างละเอียด ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการสำรวจและการจัดการทรัพยากร เมื่อพวกเขาพร้อมแล้ว พวกเขากลับไปที่ยานอวกาศและเดินทางต่อไปยังดาวเคราะห์ถัดไปในระบบดาวลูน่า ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาพบว่ามีภัยคุกคามใหม่ที่เรียกว่ากราโนโซ ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดต่างจากดาวที่มีความสามารถในการควบคุมสภาพอากาศและสร้างพายุที่ทรงพลัง เราต้องหาทางรับมือกับกราโนโซ เพื่อไม่ให้มันทำลายการสำรวจของเรา ลอเรนกล่าว ฉันจะใช้ระบบตรวจจับพายุและสร้างเกราะป้องกันเพื่อป้องกันการโจมตี แซลลี่ตอบ การต่อสู้กับกราโนโซเป็นไปอย่างดุเดือด พวกเขาต้องใช้ความสามารถทั้งหมดในการป้องกันการโจมตี และหาทางทำลายศัตรู การต่อสู้ครั้งนี้ทดสอบความกล้าหาญและความสามารถของพวกเขาอย่างสูงสุด หลังจากการต่อสู้อย่างหนักหน่วง พวกเขาก็สามารถเอาชนะกราโนโซได้ และดำเนินการสำรวจต่อไป พวกเขาพบกับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังงานที่มีค่าซ่อนอยู่ในระบบดาวลูน่า ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาทรัพยากรและเทคโนโลยีในอนาคต เมื่อพวกเขากลับมาที่เซลอสไนน์อีกครั้ง พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทีมวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ เขาได้รับการยกย่องสำหรับความกล้าหาญและการเสียสละในการสำรวจและปกป้องจักรวาล การสำรวจครั้งนี้ไม่เพียงแค่เปิดเผยความลับของจักรวาล แต่ยังสอนเราเกี่ยวกับความสำคัญของมิตรภาพและความกล้าหาญ ลอเรนพูดด้วยความภาคภูมิใจ แซลลี่ยิ้มและพูดว่า เราได้เรียนรู้ว่าเมื่อเราร่วมมือกัน เราสามารถเอาชนะความท้าทายที่ยากลำบากได้ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญและมิตรภาพช่วยให้เราฝ่าฟันอุปสรรคและเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างเต็มที่ ในการเดินทางที่ยากลำบาก การมีเพื่อนร่วมทางที่เชื่อถือได้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ